สบายดีทุกคน บรรยากาศยามแลงอยู่ที่สวนเจ้าอนุวงศ์เนาะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งสถานที่ใหม่ เขาเจ้าอันน่ะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะหม้องน่ะ คล้ายๆคือกันกับวังเวียงเนาะเขาเจ้าเฮ็ดตูบ ตูบน้อยกลางนานะเป็นร้านอาหาร เขาเจ้ากำลังเปิดท่านผู้ชม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ ตอนนี้บ่าวติ่งกำลังปั่นรถถีบอยู่ที่สวนถ้ำเจ้าอนุวงศ์เนาะ คือบรรยากาศด้านล่างเรา มื้อนี้แดดออกเนาะ ท้องฟ้าแจ่มใสท่านผู้ชมเลย เดี๋ยวให้รถไปก่อน เออ <laughs> ขาสั่น ขอให้ท่านเดินทางด้วยความสวัสดิภาพท่านผู้ชมไป โอ้มื้อนี้วิวดีอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะวิวงามเลย วิวงามวิวงามท่านผู้ชม แต่ว่าคนหลายแท้ๆได้แหละ อันนี้อยู่เบื้องนั้นเนาะตูบ อ่าเขาเจ้าเฮ็ดอาหารอาหารใหม่อยู่หม้องน่ะ คนหลายแท้ๆ ไป ถ้าว่าไปลองลองอันนั้นลองไปถ่ายเบิ่งเนาะ บรรยากาศยามแลงท่านผู้ชม งามบ่อยู่อยู่บรรยากาศด้านหลังเพิ่น ถ่ายเบิ่งเนาะถ้าว่าคนหลายเราก็บ่ลงไป เพราะว่าเขาเจ้าอ่าเปิดเพลงนะเขาเจ้ากินเหล้ากินเบียร์เนาะเมา เราก็บ่อยากรบกวน มันก็บ่อยากคักหั้นแหละว่าง่ายๆซะ สาวเขาเจ้ามาเล่น ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงครึ่งเนาะสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที แดดยังแห้งอยู่ อันนี้คือเส้นทางออกไป อ่า ล่องแจ้งเนาะ เดี๋ยวสิปามือ สลับมือได้บ่ ซึบซึบซึบ <laughs> ตาย ย้อนแสงมาถ่ายมาเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวสิสลับมืออีกก่อน โอ้ <laughs> อย่านะอย่าเสี่ยงนะ บรรยากาศเนาะท่านผู้ชม งามงามมื้อนี้งามแฮง ปั่นรถถีบลิ้นคือเก่าฮะ มันเป็นสถานที่ใหม่นะ เห็นเขาเจ้าถ่ายลง Facebook แท้จริงเขาเจ้าเขาก็เฮ็ดแต่ด้นแหล้วเนาะ เขาเฮ็ดแต่ด้นแล้วแต่ว่า ช่วงนั้นหั้นข้อยไปถ่ายเบิ่งเขาเจ้ากำลังเฮ็ด สะพานข้าม อืมเป็นไม้ คล้ายๆรีสอร์ทอยู่วังเวียงหั้นนะ เรือนหลังใหญ่เลยเนาะท่านผู้ชม ใหญ่เลย เอ๊ะท่านผู้ชม ปั่นขึ้นภูเบี้ยบ่ ถ้าเขาเปิดแหล่งท่องเที่ยวเนาะ สิเอารถถีบคันนี้ขึ้นไป ขี่ขึ้นไปภูเบี้ย ไปรีวิวเส้นทางให้เบิ่ง <laughs> บ่ว่าสิรอดหรือบ่ ใครแต่ว่าทางนี้บ่ชันปานใด แต่ว่าเราขึ้นขี่เราขี่ขึ้นไปอ่า วังน้ำเขียวก็ห้วย หายใจบ่ทั่วท้องคือกันนะ เด้ท่านผู้ชม เขาเจ้าว่า งามแท้งามว่า เป็นวิวงาม กลางทุ่งนาเลยเนาะ เห็นบ่ บรรยากาศด้านลุ่ม โอ้เขาเจ้านะ เปิดเพลงท่านผู้ชมเว้ย เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งคร่าวๆก่อนเนาะ สิบ่ย่างลงไปดอก เอาไว้บัดยามบ่มีคนบ่ติงจั่งสิย่างลงไปเนาะไปรีวิวเบิ่ง เพราะว่าลงไปมันก็ รบกวนเขาเจ้านะ เขาเจ้ากินเหล้ากินเบียร์อย่าไปถ่ายเขาเนาะ มันก็คักแท้หม่องนี้นะเพิ่นเฮ็ดวิวเป็นอ่าสวนอาหารอยู่หม่องนี้เนาะงามเลยหม่องนี้มันเป็นแบบธรรมชาติตีนภูเวียสดๆแหละบ่อนนี้ทางแดงๆขึ้นไปก็ขึ้นภูเวียเนาะเด้ขัวน้ำจังยอมแต่ขัวขัวตัวนี้แหละท่านผู้ชมเว้ยเบิ่งสภาพขัวโอ้ยพอเฮ็ดใหม่ซะเนาะไปขี่รถข้ามไปสิไปเล่นได้แล้วเดี๋ยวไปบ่ถึงทางได้นี่เฮานี่โอ้ว้าโอ้ท่านผู้ชมก็คักอยู่ได้นี่วิวบรรยากาศแบบสไตล์เดียวกับผาตั้งเลยนะสไตล์เดียวกับผาตั้งวังเวียงเลยเนาะโอ้ไว้ไว้ไว้เส้นทางนี้ <laughs> จอดจูงเอาก่อนพอท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศว่างามๆก่อนเนาะนี่มันจะคล้ายๆคือกันกับผาตั้งเนาะหม่องนี้เนาะโอ้คักสุดหม่องนี้เหมาะแก่การลิ้นไผ่สุดเลย <laughs> เนาะเดี๋ยวเขาเจ้าเฮ็ดแบบมีสะพานข้ามไปเนาะมีสะพานข้ามจอดรถก่อนก็มีอยู่ประมาณสี่ตูบเนาะกับบัวลายน่าจะเฮ็ดยาวๆน่าจะเฮ็ดยาวไปกว่าหันอีกเนาะอยากลงไปรีวิวอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่ามันจักแนวใดเนาะเอาไว้มื้ออื่นตอนเช้าซะมื้ออื่นตอนเช้าเดี๋ยวบ่าวติ่งสิมารีวิวให้เบิ่งเนาะบรรยากาศยามเช้าเบิ่งทะเลหมอกลงอีกเนาะนี่คือบรรยากาศท่านผู้ชมเลยเขาเจ้าก็เปิดเพลงอีกอย่ามันติดลิขสิทธิ์เนาะจักหานชื่อหานแนวใดบ่ฮู้เลยฮู้แต่ว่าอยู่สวนครัวน้ำจังทางไปวังน้ำเขียวเนาะนี่งามงามบรรยากาศงามถือว่าเป็นจุดเช็คอินใหม่ของแขวงไซสมบูรณ์เลยเนาะบรรยากาศก็คือคือผาตั้งวังเวียงเลยเนาะไซสมบูรณ์นี่กับวังเวียงนี่มันเป็นอิหยังที่ว่าจะคล้ายๆคือกันหลายเนาะป้านอ้ายกับน้องพุ่นแหละอืมป้านฟ้าแฝดก็ว่าได้เนาะวังเวียงมีแบบใดผาตั้งก็ <laughs> เออไซสมบูรณ์ก็มีแบบนั้นนะนี่ผาตัวนี้มันจะคล้ายๆคือกันผาตั้งเลยอยู่ที่แคมป์น้ำจังเนาะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวบัดนี้บ่าวติ่งสิพาปั่นรถไปพุ่นแล้วเนาะขึ้นไปวังน้ำเขียวพุ่นแหละทดสอบประสิทธิภาพของบ่าวติ่งนำ <laughs> โอ้ยเขาเจ้าเปิดเพลง อืมโอ้ยเสียงลิขสิทธิ์แห้งเนาะ ไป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  ไปเลย ปั่นไปหอดวังน้ำเขียวเลยเนาะ กระเทินมาหอดนี่แหละ ถ้าว่าทางเส้นนี้ยาว สื่อไปหอดลองแจ้งนี่คือสิดี แบบว่าปูทางยางไปเลยนะ บ่าวติ่งก็สิพอได้เที่ยวไปอยู่เนาะลองแจ้ง อันนี้เส้นทางนะ มันยากหลายเนาะ เส้นทางยากหลายแบบไผสิจะกล้าขี่ไป เสี่ยงอีกถ้ารถทัวร์ก็ บ่มีรถ บ่มีบ้านคนเนาะ ทำใจนะต้องได้ จูงบ่หรือว่าบดไปเลยเด้อ เสี่ยงหลายเนาะ คันเป็นทางแนวนี้โอ้ยก็สำบาย ข้อยก็สิไปทุกทิศอยู่ดอกลองแจ้ง ท่านผู้ชมต้นนี้หญ้าเออแม่น เขาเขียวแล้วเนาะ เขาให้ท่านผู้ชมเอ้ยเขาเจ้าปลูก ปลูกไร่แถวนี้ ช่วงหนึ่งเขาเจ้าจูดเนาะ มันเฮ็ดให้ควัน พี เอ็ม โอ้ยหลาย โอ้ โคตรตึงเลย โอ้ยย่านรถถีบเพกับบัดนั้น ไปจูงเอาจูงเอาท่านผู้ชม จูงเอาเนาะ วิวบรรยากาศงามแห้งเหมือนนี่ งามหลายงามหลาย สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวติ่งกับพา มาเบิ่งบรรยากาศ หาดอาหารใหม่เนาะ อยู่ อ่าสวนครัว ตั้งไปวังน้ำเขียวเนาะผู้ใดกลับไปกลับมาก็ มาแวะนั่งหลินได้เนาะ หรือว่าผู้ใดอะนะสิไปวังน้ำเขียวก็แวะก่อน แต่จังไปวังน้ำเขียวก็ได้เนาะ หรือว่าออกจากวังน้ำเขียวแล้วก็มาแวะอีกก็ได้ เป็นสถานที่ใหม่ ยังบ่ทันได้กล้าไปรีวิวเนาะ <laughs> ถ้า อ่าว่างๆ ถ้าบ่มีคนก่อนบ่าวติ่งสิไปรีวิวเพราะว่าช่วงนี้ก็ยามแลงวันศุกร์แน่ คนก็หลายเนาะ บ่แม่นว่าอายว่าหยังดอกมันแบบ มันบ่เหมาะสมหั้นนะท่านผู้ชม แบบว่าเราสิไปย่างถ่ายรีวิวเพิ่นเนาะ เพิ่นก็กินเหล้ากินเบียร์อีกอย่างเพิ่นก็ เปิดเพลงดังอีกเนาะ เอาไว้มีโอกาส มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ หรือว่ามีโอกาสเหมาะสม บ่าวติ่งก็สิมารีวิวให้เบิ่งเนาะ ก็คักได้บ่นะ เหมาะแก่การแบบมานั่งหลินชิลๆเนาะ แบบ บ่ต้องเปิดเพลงหยังนะ แบบฟังเสียงธรรมชาติก็พอแรงละ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา พุ่นแหละจุดมุ่งหมายเรา ทางไปวังน้ำเขียวเนาะ ไปไปพ้อกันวังน้ำเขียวไปเบิ่งวังน้ำเขียวว่าปัจจุบันนี้เป็นจั่งใดแหน่ละ มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่างามหลายมื้อนี้ โอ้วังน้ำเขียวก็บ่แห้งเปิดเพลงตึงตังตึงตัง อันตรายโพด โอ้ ยอมแหละคันว่าสิมาพักผ่อนแนวนี้นะ มาพักผ่อน <laughs> มาว่า มาเจอเสียงเพลงแบบนี้หั่นโอ้ยยอมยอม ถึงแล้ววังน้ำเขียว เอ้า สะพานตัวนั้น มื้อนั้นคือเป็นสีแดงมื้อบัดนี้คือเป็นสีเขียวเนาะ โอ้โห ตึงตังตึงตังเลย โอ้ผู้สาว สาวม้งท่านผู้ชมสาวม้ง โอ้ อันตรายโพดนั่นว่าก็ได้ เปิดเพลงเปิดเบาๆก็ได้ เมาแล้วเนาะสงสัยเมาแล้วได้ที่แล้วนะผม พอแล้วท่านผู้ชมเอ้ยวังน้ำเขียวเนาะ ตอนนี้น้ำใสแล้วตอนนี้นะ น้ำใสแล้ว วัยรุ่น TikTok โอ้อันนี้เป็นสะพานสูง บ่แม่นสะพานสูงขัว ข้ามไปวังน้ำเขียวท่านผู้ชมโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ แต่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 เบรกเบรกรถเบรกรถเบรกรถ โอ้ยเกือบตาย ถึงแล้วท่านผู้ชมวังน้ำเขียวเนาะ อันนี้สะพานตัวนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นสีเขียวแหล้วเนาะ โอ้มื้อนี้ท้องฟ้างามเนาะแต่ว่าเสียดายอย่างเดียวก็เปิดเพลงดังโพด โอ้ เดี๋ยวมาพามาดื่มด่ำกับธรรมชาติแบบงามๆเลย มันก็สุดยอดโลดแหล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวย่างไปเบิ่งนำ โอ้แต่ว่าวัยรุ่นเพิ่นเปิดเพลงแรงโพด บ่ไหวบ่ไหว มานอนกางเต็นท์นี่คักเดะนี่ นี่เลยคือสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของอะนะวังน้ำเขียว มื้อนี้เป็นมื้อที่ท้องฟ้างามหลายมื้อ อื้อหือ งามเนาะหม้องนี้เนาะ วู้ มีโดรนบินคือสิคัก บ่ไหวเนาะทางนั้นวัยรุ่นแรงโพด เดี๋ยวจักหน่อยเราเรานั่งเล่นแล้วก็สิไปซื้อน้ำอยู่ร้านนั้นเนาะ อยู่ร้านมีผู้สาวงามเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่ง นี่แหละท่านผู้ชมวังน้ำเขียวเนาะ สมัยนั้นข้อยสิเล่าสู่ฟังเด้อวังน้ำเขียวแต่ตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดข้อยมาอยู่นะ โอ้ เสียงเพลงแรงมาเว้าซื่อเนาะ สมัยปีสองพันสิบแปดเนาะ หม้องนี้หั้นยังบ่ทันได้เป็นสถานที่ อ่า ท่องเที่ยวคือแนวนี้เนาะ น้ำก็เป็นจั่งลักษณะลักษณะแบบนี้คือเก่าแต่ว่าตอนนั้นโอ้ธรรมชาติงามแรงเดะเป็นป่าเป็นดงเนาะเป็นไร่นาสวนเขาเจ้า ข้อยกับอ่าอ้ายรักเนาะกับหมู่คู่นะ พากันมาเก็บอ่า มันมีผักอยู่นั่นพากันมาเก็บเนาะ แล้วก็บ่ได้คิดจักหน่อยเลยว่าบ่อนนี้มันสิ มันสิอ่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะแต่ว่าตอนนั้นรู้แต่ว่ามามาเห็นภาพทำอิฐของวังน้ำเขียวตอนนั้นป๊า โคตรงามเลยงามแรงอีหลีนะเสียดายตอนนั้นบ่าวติ่งบ่มีโทรศัพท์ บ่มีกล้องเนาะสิถ่ายรูปไว้โอ้แต่ว่าเสียดายอีหลีเดะ แต่หลังจากนั้นเนาะก็คนก็เริ่มมามาเห็นสถานที่แห่งนี้ก็เลย ก็เลยว่าเป็นสถานที่ยอดฮิตเนาะเขาเจ้าก็ อ่าดินดินหม้องนี้หั้น มันเป็นแบบว่าดินดินไร่เขาเจ้า ไร่เขาเจ้าเนาะและ ชาวบ้านที่ว่าเขาเจ้าอยู่นี่หั้นนะมันมันเขาเจ้ามาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนคุมื้อคุมื้อเนาะ แล้วเขาเจ้าเห็น อ่าเขามาแคมปิงเนาะ เอาเบียร์เอาหยังมากินนะแบบมาเอาปลามาปิ้งสมัยนั้นโอ้คักเดะ สมัยตอนยังเป็นธรรมชาติแบบสดๆเลยมาแถวนี้บ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต บัดนี้เลาก็ <laughs> เกิดไอเดียนะ เลาก็เลยมาปลูกตูบปลูกหยังใส่เนาะโอ้สุดท้าย เป็นสถานที่แบบคือเราเห็นนี่แหละเนาะ <laughs> โอ้ตอนนั้นคักหลายตอนน่ะตอนที่ว่ามันยังบ่ทันมีไฟ ไฟยังบ่ทันมีเลยนะอืมเขาก็เขาเจ้าก็เปิดเพลงจั่งซี้ก็บ่ได้เปิดเพราะมันบ่มีตู้มีหยังเนาะสิต่อไฟต่อหยังมาก็มีแต่แบบมานั่งกินเล่นกีตาร์ร้องเพลงโอ้ อ้าบรรยากาศมื้อนั้นตอนนั้น สุดยอดเลยอยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นตอนน่ะ งามสุดๆเลย นี่คือวังน้ำเขียวเนาะ นี่แหละมองนั้นเป็นขัวขามขัวขามไปเบื่อนั่นเนาะ มันเป็นค้อนไม้ดอกบ่แม่นครัวแต่ว่าข้อยนั่งอยู่น่ะถ่ายรูปไว้แต่ว่าลืบเบิดแล้วเนาะมันอยู่ในเฟซเก่าเฟซเก่าผัดถูกบล็อกบ่ได้นะบ่ได้เคลื่อนไหวโดนแล้วมันอ่าเขาเจ้าแฮกเนาะก็เลยว่าลืบถิ่มโอ้เสียดายภาพเก่าๆตัวน่ะเป็นแบบนี้แหละตอนนั้นน่ะธรรมชาติแบบสดๆเลยดิบๆเลยนะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราย่างไปซื้อน้ำก่อนไปโอ้ยเอาอดทนฟังเอาเด้อท่านผู้ชมเอ้ยไปเอาสิจูงรถไปเนาะโอ้เป็นสะพานสีเขียวแหละตอนนั้นหันยังเป็นสีแดงเนาะเขาเจ้าท่าสีแดงบัดเดี๋ยวนี้เป็นสีอันนั้นแหละไปย่างไปซื้อน้ำเนาะครับขี่เลยนะกระเทือนได้มานะเอาโสตกโสตกท่านผู้ชมเดี๋ยวขี่ไปเลยเนาะบ่ไหวบ่ไหวเสียงเพลงดังแห้งโพดโอ้ยโอเคท่านผู้ชมเอ้ยเจ้าหมอดเพลงแล้วเนาะจังว่าไข่แน่นะกินน้ำกินน้ำเรียบร้อยแล้วอ่าท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะมื้อนี้ก็พามาปั่นรถถีบดินชมบรรยากาศยามแลงของธรรมชาติไซสมบูรณ์เนาะมาฮอดวังน้ำเขียวพี่แหละทบิดว่าสิพารีวิวเนาะว่าสิรีวิวเส้นทางบ่แม่นว่าสิรีวิวร้านอาหารอันนั้นให้เบิ่งอืมสุดท้ายเขาเจ้าเปิดเพลงดังเนาะเพลงก็ติดลิขสิทธิ์แน่แต่ว่ามาเจอวังน้ำเขียวแฮ่งหนักกว่าอีก <laughs> โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะฝากคนเป็นกำลังใจกดติดตามมาติงหน่อยเด้อพบกันคลิปหน้ามื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี